เด็กหญิง นิยาย
กำราบรักจอมเจ้าเล่ห์ ตอนพิเศษหนึ่ง <laughs> ย้อนคิดถึงใบหน้าของผู้อื่นยามนั้น ตันหลิวก็อดขันขึ้นมาไม่ได้ ยังไม่หลับอีกหรือเจ้าคะ หลินหลางผละออกเล็กน้อย เอ่ยถามอย่างหงุดหงิด นางอ่อนเพลียเพราะเขาแท้ๆ แต่พอจะเข้านอน ชายหนุ่มกลับมือไม้ไม่เป็นสุข มายามนี้ยังส่งเสียงหัวเราะรบกวนอย่างไร้สาเหตุอีก ข้าหาคู่ให้ลูกเราได้แล้วนะ เด็กสาวคิดว่าตนหูฝาดไปหรือไม่ เมื่อครู่เขาพูดว่าลูกเราอย่างนั้นหรือ ท่านพี่ เสียงใสดังกว่าเดิมเล็กน้อย นางเปลี่ยนมาเรียกขานเขาเช่นนี้หลังแต่งงาน ท่านวางแผนอะไรอีก หลินหลาง คนเราจะทำสิ่งใดสมควรวางแผนให้รัดกุมและมีแนวทางชัดเจน ริมฝีปากอุ่นร้อน ก้มลงจุมพิษขมับของภรรยาผู้อ่อนวัยกว่า7 ปีอย่างรักใคร่ ข้าอยากมีลูก6 คน ย่อมต้องวางแผนล่วงหน้าให้พวกเขาไว้ก่อน อนาคตจะได้ไม่ลำบาก คนนอนฟังรู้สึกตื่นเต็มตา ก็ยามเขากล่าวว่าจะมีบุตร6 คนนั่นเอง นางนึกว่าพี่ชายหนุ่มอธิษฐานต่อหน้ารูปสลักพระโพธิสัตว์ พร้อมกล่าวเสียงดังฟังชัดวันนั้น เป็นเพียงการกลั่นแกล้งให้ได้เขินอายเสียอีก ท่านจะให้ข้าอุ้มท้อง6 ครั้งเชียวหรือ มือเล็กผลักเขาออก ในตาคู่สวยของภรรยาตัวน้อยเบิกกว้าง แม้อยู่ในความมืดสลัว แต่ตันหลิวสามารถเห็นได้ว่านางไม่พอใจเพียงใด ท่าน ท่าน ท่านใจร้าย หลินหลางจนปัญญาจะต่อว่าต่อขานเขา ทราบว่าหากมีลูกหลานสืบสกุล ให้ชายหนุ่มเยอะๆได้ย่อมเป็นเรื่องดี แต่เขาไม่สงสารนางบ้างหรืออย่างไร ต่อให้ยังมิเคยอุ้มท้อง แต่นางก็เคยได้ยินมาว่า ยามคลอดลำบากและเจ็บปวดนัก เจ้ากระต่าย มือใหญ่ลูบศีรษะนางอย่างปลอบโยน แม้ร่างบางจะแข็งขืน ยามเขากอดรัดตน ทว่าเพียงชั่วครู่ก็ดูผ่อนคลายลง ข้าชอบเห็นเวลาเจ้าอุ้มฉือเอ๋อ ได้แต่เฝ้าฝันว่าสักวันอยากมีเด็กๆวิ่งเล่นรายล้อม เสียงทุ้มเอ่ยโน้มน้าวอย่างใจเย็น จะให้เด็กสาวคล้อยตาม มิใช่เรื่องยาก ออดอ้อนสักประเดี๋ยว นางก็ยินยอมทุกครั้ง มีลูกหญิงให้เจ้าหวีผมแต่งตัว ลูกชายให้ข้าสอนขี่ม้ายิงธนู เจ้าว่าดีหรือไม่ คนฟังเริ่มคิดภาพตาม เด็กหญิงตัวน้อยแก้มแดงร้องเรียกท่านแม่ และปล่อยให้นางเกล้าผมปักปิ่น ส่วนเด็กชายก็โตมาอย่างองอาจสง่างามเหมือนเขา ยอมรับว่าความคิดนี้ไม่เลวเลยจริงๆ แต่6 คนก็ออกจะมีบุตรไม่ใช่ปัญหา แต่จำนวนครั้งที่ตันหลิวตั้งเอาไว้ต่างหากที่รบกวนจิตใจ เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย ฝ่ายสามีได้ฟังน้ำเสียงอ่อนๆของภรรยาแล้วยิ้มกริ่ม ข้าได้ขอมั่นหมายบุตรของช่างอินเอาไว้ หากเขามีลูกสาวก็ให้แต่งกับลูกชายเรา แต่ถ้าท้องแรกเป็นผู้หญิงก็ให้มั่นหมายกับหนิงเฉิงความกังวลของนางถูกเบี่ยงเบนไปในที่สุด หลินหลางเห็นด้วยกับความคิดนั้น นางชื่นชอบหนิงเฉิงบุตรของพี่ลู่จิว เชื่อว่ามีบิดามารดาเช่นนั้น บุตรชายจะต้องโตมาเป็นคนที่พึ่งพาได้อย่างแน่นอน 3 เดือนต่อมา ข้าเหม็น อาโต้ได้แต่กระพริบตาปริบๆมองเจ้านายบน พลางดันอาหารจานโปรดหลายอย่างตรงหน้าออกห่าง ตันหลิวฉวยถ้วยชาบวยขึ้นจิบ เป็นถ้วยที่3ของวัน ก่อนพูดด้วยอารมณ์หงุดหงิด ไปเอาอะไรง่ายๆมา ข้าเบื่ออาหารพวกนี้ เสี่ยวม่านสบตากับคุณหนูของตน ก่อนเข้ามาเก็บอาหารทั้งหมดบนโต๊ะ ในศาลาริมสระบัวออกไป พร้อมสาวใช้คนอื่นๆและอาโต้ ท่านพี่ไม่อยากอาหารหรือ เขากลับมาเหนื่อยๆ นางก็อยากเอาใจและให้เขาได้รับประทานของดีๆ เดี๋ยวข้าไปทำโจ๊กธัญพืชร้อนๆ ให้ท่านกินเองเจ้าค่ะทว่าลุกไปไม่ทันได้พ้นเก้าอี้ดี นางก็ถูกวงแขนของเขาโอบรอบเอวอย่างระมัดระวัง ก่อนรั้งเข้าหา ตันหลิวแนบใบหน้ากับแผ่นหลังของภรรยา แล้วเลื่อนไปเกยคางไว้บนบ่าอีกฝ่าย ห้ามเจ้ายืนนานๆ อยู่หน้าเตานานๆก็ไม่ดี อาหารฝีมือภรรยาต้องเว้นไปก็ไม่เป็นไร ขอแค่เขาได้คลอเคลียอยู่ใกล้ๆนางก็พอแล้ว หอมนัก ชายหนุ่มพึมพำชิดใบหูเล็ก ก่อนจะนัวเนียไม่ยอมห่าง หลินหลางตีมือเขาหลายครั้ง ด้วยเกรงว่าบ่าวไพร่ผ่านมาอาจจะเห็นเข้า อีกฝ่ายโอดครวญว่าอาโต้ไม่มีทางปล่อยให้ใครเข้ามาขัดจังหวะ โดยไม่แจ้งก่อน นางถึงยอมเลิกรา ตั้งแต่ท่านหมอวินิจฉัยว่าฮูหยินน้อยกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆ ทุกคนในจวนก็ประคบประหงมนางเป็นอย่างดี มิต้องรอให้หยงท่าหรือฟางหรูสั่งการ ฮูหยินผู้เฒ่าเบิกบานใจเป็นอย่างมาก ยามเรื่องนี้ถูกรายงานไปถึงบิดาที่ฝูชุน หมิงเซินและท่านตาท่านยายก็ได้ส่งของบำรุงหลายรายการยาวเหยียดมาอย่างเร่งด่วน คนท้องคือข้า ฉันไหนกลายเป็นท่านที่มีปัญหากัน คนฟังขบติ่งหูนางไปทีอย่างหมั่นเคี้ยว ก่อนจะทำเสียงอ่อนเสียงหวาน นั่นเพราะข้าเป็นกังวลแทนอย่างไรเล่า ชายหนุ่มจำได้ดี เมื่อครั้งก่อนตอนกลับบ้าน ทุกคนในจวนพากันปิดปากเสียสนิท บอกให้หลินหลางเป็นคนแจ้งเรื่องนี้ด้วยตนเอง นางเองก็เหลือเกิน แจ้งตอนไหนมิแจ้ง เล่นเดินเข้ามาคว้ามือไปเขียนคำว่าบิดา ขณะที่เขาแช่น้ำอยู่ในอ่างเพื่อผ่อนคลาย พอเข้าใจสิ่งที่ภรรยาสื่อสารแล้ว ราชองครักษ์หนุ่มก็ทะเลอทะล่าออกไปหานางในห้องนอน ด้วยความดีใจ ทำอย่างนั้นแล้วกลับถูกหาว่าไร้ยางอายเสียอีก ที่ลุกออกมาโดยไม่มีผ้าผ่อนติดกาย ข้ายังมิได้คิดบัญชีเรื่องวันนั้นกับเจ้าเลย ยามตันหลิวจับนางหันหน้ากลับมาสบตา เด็กสาวก็มีริ้วสีแดงจางๆ พาดอยู่บริเวณแก้มแล้ว บังอาจเล่นทีเผลอ ปล่อยให้ข้าสับสนงุนงงอยู่ตั้งนาน คราวนี้คนงามหัวเราะเสียงกังวานใสน่าฟัง ท่วงท่าการพูดจาและแสดงความรักต่อเขาเป็นธรรมชาติน่าชม ตั้งแต่วันแรกที่สบตากัน ตราบจนนางมาอยู่ข้างกาย ตันหลิวได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของคนตรงหน้ามาตลอด หลินหลางเป็นอัญมณี ซึ่งถูกเขาเจียระไนด้วยความรัก จนงดงามเฉิดฉายกว่าที่เคย ข้าจะทบต้นทบดอกเลยคอยดู เจ้าของผิวกายขาวกับใบหน้านวลผ่องในชุดยาวสีฟ้าสดใส ลูบหางคิ้วของสามี ซึ่งกล่าวคาดโทษตนก่อนพยักหน้า ข้ารักท่าน ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ตันหลิวถูกบอกรักอย่างไม่ทันตั้งตัวอีกครั้ง ทว่าพอจะตั้งสติได้รวดเร็วกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า ใหญ่เจ้าถนัดทำให้ข้าดูโง่งมเสียจริงหลินหลาง ซุ้มเสียงทุ้มนุ่มเอ่ยเหมือนจะติดปลงๆอยู่บ้าง ข้าก็รักเจ้าเช่นกัน ในตาหยักโค้งไร้แววหยิ่งยโสเช่นยามปกติ มันเจือไปด้วยความอ่อนโยนเปี่ยมล้น เมื่อจุมพิษนางในดวงใจอย่างลึกซึ้ง มีจิ้งจอกหล่อเหลา งดงาม องอาจตัวหนึ่ง เพียงเริ่มต้น เด็กหญิงผู้มีดวงหน้าหวานซึ้ง ก็เงยหน้าฟังบิดาอย่างตั้งอกตั้งใจ มันโดดเดี่ยวและถือเอาความคิดของตนเป็นใหญ่เสมอมา กระทั่งได้พบเจ้ากระต่ายขนฟูแสนเปราะบาง ที่ดูน่าสงสารและเต็มไปด้วยบาดแผล เจ้าจิ้งจอกเห็นแล้วทนไม่ได้ ออกตัวปกป้องคุ้มครองอย่างผิดวิสัย ต่อให้ต้องแยกเขี้ยวถลึงตาใส่ผู้ใด ก็พร้อมจะทำ ชายหนุ่มยกมือข้างหนึ่งขึ้นมา ทำท่าเหมือนจะกางกรงเล็บขย้ำ หารู้ไม่ว่าเมื่อคืนวันผันผ่าน แผลเหล่านั้นจะถูกเยียวยาจนหายสนิทด้วยความเอาใจใส่ของมันเอง แม้ในตอนแรกเจ้ากระต่ายไม่กล้าพอจะอยู่ข้างจิ้งจอกเจ้าเล่ห์แต่รูปงามตัวนั้น ซ้ำยังระแวงอยู่เนืองๆ ทว่าในที่สุดทั้งสองกลับมิอาจขาดกันและกันไปได้ จึงครองรักอยู่ด้วยกันในถ้ำจิ้งจอกอย่างมีความสุขตลอดไป ท่านพ่อเจ้าคะ จิ้งจอกไม่กินกระต่ายหรือ คนเป็นมารดาซึ่งกำลังเปลี่ยนเครื่องหอมชุดใหม่ใส่ลงในถุงหอมผ้าไหมสีน้ำเงินปักลายกระต่ายชะงักมือเล็กน้อยพลางเงี่ยหูฟังสองพ่อลูกที่นั่งเล่นอยู่บนเก้าอี้อีกฝั่งตันหลิวไม่ตอบกลับอุ้มบุตรสาวคนโตไปหาภรรยาไม่ห่างกันนักมีเปลและร่างของเด็กชายอายุ3 เดือนหลับสนิทอยู่ เรื่องนี้คงต้องถามแม่เจ้าแล้ว อีกฝ่ายส่ายหน้าน้อยๆเลิกถือสาความช่างเย้าช่างแย่ของเขาแล้วจางเจียหลินหลางไม่คิดว่าตัวเองจะมีความสุขไปได้มากกว่านี้อีกแผลของกระต่ายตัวนั้นจางหายและแทนที่ด้วยความรักของจิ้งจอกซึ่งสลักลึกลงในใจตราบจนนิรันดร์ ล่วงเข้าสู่เหมันได้ระยะหนึ่งแล้วเมืองหลวงถูกปกคลุมด้วยชั้นหิมะบางๆค่ำคืนนี้ไร้แสงดาวด้วยเมฆหมอกบดบังหรือผู้จ้องมองเมาไม้เกินกว่าจะสังเกตเห็นก็ยากตัดสินณจวนเหอเซอรี่บ่าวชายเดินตามเจ้านายซึ่งเพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงข้างนอกด้วยความเป็นห่วงราชองครักษ์หนุ่มหาได้มีท่าทีเมาไม้เพียงแต่ใบหน้าและลำคอจะติดแดงกว่าปกติสักเล็กน้อย เจ้าไปพักเถอะเมื่อมาถึงห้องนอนของตนชายหนุ่มก็โบกมือไล่คนสนิทแล้วเคาะประตูอาโต้เห็นเช่นนั้นก็วางใจลงบ้างจึงจากไปแต่โดยดี ท่านพี่ประตูถูกเปิดออกภรรยาคนงามในชุดนอนเบี่ยงกายหลบให้เขาเข้ามาด้านในตันหลิวนั้นเป็นคนคอแข็งพอสมควรไม่ว่าสุราดีกรีสูงปานใดก็ทำอะไรสติสัมปชัญญะเขาได้ยากที่พอจะแสดงอาการคือผิวกายซึ่งเปลี่ยนไปเป็นสีแดงหลินหลางมองตามบุรุษร่างสูงโปร่งที่ถอดผ้าคลุมและเริ่มแกะกระดุมเสื้อหมากว่าบริเวณปลายแขนและลำคอกุนขนสัตว์ดำนางเข้าไปห้องด้านข้างเทน้ำลงในอ่างและหยิบผ้าผืนเล็กติดมือออกมา ข้าทำเองตันหลิวสุดกายนั่งลงบนเก้าอี้ก่อนรีบแย่งผ้าในมือเล็กมาจุ่มน้ำบิดให้หมาดแล้วเช็ดหน้าเช็ดตาตนเอง เจ้าไปนอนก่อนอีกเดี๋ยวข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วจะตามไปนางยังคงจ้องมองเขานิ่งๆ หลินหลางในที่สุดนางก็สามารถแย่งผ้าผืนนั้นมาและเป็นฝ่ายเช็ดหน้าเช็ดตาให้สามีได้สำเร็จเด็กสาวแต่งเข้าสกุลเหอเซอรี่มาได้เดือนกว่าแล้วชีวิตทุกวันดำเนินไปอย่างเรียบง่ายเหมือนครั้งยังเป็นคู่มั่นกันแต่นอกจากช่วยหยิบจับงานเล็กๆน้อยๆที่แม่สามีอย่างฟางหรูไหว้วานหลินหลางแทบไม่ได้ออกแรงทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมีเพียงทำของว่างให้ชายหนุ่มยามเขาจะไปเข้าประจำการและยามกลับจวนเท่านั้น ข้าไม่เข้าใจ เสียงใสเอ่ย ข้าแต่งมาเป็นภรรยาท่าน แต่ท่านไม่ยอมให้ข้าทำอะไรเลย ทุกครั้งพอนางจะลงมือ บ่าวไพร่ล้วนเข้ามาแย่งทำเสียจนหมด ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุณชายไม่ให้ฮูหยินน้อยทำ หากทราบเข้า พวกเขาต้องถูกลงโทษ เจ้าก็ทำแล้วนี่ ความเย็นจากผ้าช่วยบรรเทาความร้อนจากฤทธิ์สุรา ตันหลิววางมือสองข้างลงบนสะโพกนางอย่างสนิทสนม ทำได้ดีมากเสียด้วย ไม่ใช่เรื่องนั้น สายตาเป็นประกายของนางวาววับด้วยโทสะ แก้มนวลมีสีแดงจางๆ ไม่ได้ทำอะไรบ้าง ข้ารู้สึกไร้ประโยชน์เจ้าค่ะ ช่วงเช้าของวัน นางมักไปหาฮูหยินผู้เฒ่า เมื่อถึงบ่ายคล้อย หากฟางหรูไม่ชวนออกไปข้างนอก นางก็ต้องจับเจ่าอยู่กับกู่เจิงเพียงลำพัง ท่านแม่เองก็ไม่ได้ทำอะไร นอกจากตรวจดูความเรียบร้อยโดยรวม หยงท่าไม่เคยให้ภรรยาลำบาก คนเป็นบุตรชายเห็นเช่นนั้นมาตั้งแต่เล็ก จึงทำตาม อีกหน่อยท่านก็จะสอนเจ้า เพียงแต่ตอนนี้หน้าที่หลักคงเป็นรักข้า ดูแลข้า และเอาใจใส่ข้า นั่นข้าทำอยู่แล้ว ปลายเสียงแผ่วลง นางก้มหน้ามองพื้น ก่อนจะรีบเช็ดตามลำคอ แขน และลำตัวให้เขา ท่านรีบใส่เสื้อผ้าเถอะ อากาศเย็นนัก เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ตันหลิวเปลี่ยนมาอยู่ในชุดนอนเนื้อหนา ด้วยความช่วยเหลือจากเด็กสาว เขาดับเทียนทั้งห้อง และเข้านอนพร้อมนาง อ้อมกอดของชายหนุ่มอบอุ่น และทำให้เด็กสาวรู้สึกปลอดภัยเสมอ หลินหลางซุกเข้าหาเขาอย่างเคยชิน ขณะเสียงทุ้มเอื้อนเอ่ยในความมืด อย่าคิดมาก หน้าที่ของเจ้าคืออยู่เพื่อข้า ใช่แล้ว สำหรับชายหนุ่ม หน้าที่นี้สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เสียงสังคีตประสานเป็นท่วงทำนองไพเราะทว่าเสียงพูดคุยของคู่คนในสถานเริงรมย์แห่งนี้เกือบจะกลบทุกอย่างไปเสียสิ้น คุณชาย เชิญเจ้าค่ะ สตรีข้างกายออดอ้อนออเซาะ วันนี้ได้รับเลือกให้มาต้อนรับคุณชายกลุ่มใหญ่ นับว่าสวรรค์มอบโอกาสครั้งใหญ่ให้ โดยเฉพาะเมื่อได้มาปรนนิบัติคุณชายรูปงาม ผิวพรรณผุดผ่องท่านนี้ แม้ว่าท่าทีเขาจะนิ่งเฉย ดูราวกับกำลังประเมินสิ่งรอบกาย อย่างไร้ชีวิตชีวา ทว่าดวงตาหงคู่นั้นช่างน่าหลงไหลเกินใครจะถอนตัว ตันหลิว คืนนี้เจ้าไม่ต้องออมแรงเล่า เสียงกระเซ้าสองแง่สองง่าม เรียกรอยยิ้มจากริมฝีปากของชายหนุ่ม เหล่าคณิกาซึ่งรายล้อม ต่างพากันจ้องมองอย่างลืมตัว สถานที่แห่งนี้ต่างจากหอโคมเขียวแห่งอื่นอยู่มาก ด้วยการตกแต่งและราคา ทำให้สามารถแบ่งแยกผู้มาใช้บริการไปโดยปริยาย อีกทั้งสตรีทั้งหลายถูกคัดสรรและอบรมอย่างเข้มงวด ยากที่ข้อมูลของลูกค้าชั้นสูงจะหลุดออกไปภายนอกได้ ท่านไม่ต้องเป็นห่วง ข้ามิมีความคิดเช่นนั้นแม้แต่น้อย ดนตรียังบรรเลง นางรำยังร่ายรำ สุราชั้นเลิศถูกรินลงจอกเล็กหลายต่อหลายครั้ง เด็กหนุ่มบางคนเริ่มเมาไม้ บางคนมือไม้อยู่ไม่สุข ตันหลิวมีสีหน้าเหมือนคนอารมณ์ดี แต่ภายในกลับเบื่อหน่ายเหลือทน ความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลจำต้องรักษาไว้ ปล่อยให้เหินห่างมากไป หากในอนาคตจำต้องใช้มิตรภาพเหล่านี้จะลำบาก คุณชาย คุณชายขอรับ อาโต้ซึ่งยืนรวมอยู่กับบ่าวชายตรงมุมหนึ่ง ก้าวเข้ามากระซิบกระซาบข้างเจ้านาย บางคนในโต๊ะซึ่งยังมีสติอยู่ เผลอเงียบเสียงลงเพื่อรอฟังโดยมิรู้ตัว ช่างปะไร เจ้าไม่เห็นหรือว่าข้ากำลังสนุกอยู่ คิ้วสวยขมวดมุ่น ในตาฉายความหงุดหงิดออกมาชัดเจน ตันหลิวยกจอกสุราดื่มรวดเดียวหมด ก่อนเร่งให้คณิกาข้างกายรินเพิ่ม มีอะไรหรือ ผู้อื่นมองหน้ากัน ต่างแลกสายตาด้วยความสงสัย ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร เพียงแต่พรุ่งนี้เช้า ท่านพ่อจะให้ข้าติดตามไปข้างนอกด้วยก็เท่านั้น คนเป็นบุตรชายว่าไม่สำคัญ ทว่าผู้อื่นไม่คิดเช่นนั้น ตันหลิว ข้าว่าเช่นนั้น เจ้าควรกลับไปพักผ่อนจะดีกว่า หากเหอเซอร์ลี่หยงท่า ซึ่งเป็นบิดาของคุณชายผู้นี้ ทราบว่าบุตรชายออกมาเมาไม้โดยมีพวกเขาชักนำ อาจพานคิดว่าพวกเขาพาให้ตันหลิวเหลวไหล สร้างภาพลักษณ์ไม่ดีในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่เอาได้ เวลาลื่นเริงยังมีอีกมาก เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย ตันหลิวแซงตีสีหน้าเสียอกเสียใจที่มิอาจอยู่ร่วมต่อ ก่อนจากยังรับฟังคำออดอ้อนฉอเลาะของคณิกาหน้าตาจิ้มลิ้มมิเบา ซึ่งคอยดูแลปรนนิบัติตน แน่นอนว่าเขามอบสินน้ำใจเล็กน้อย ที่ทำเอานางตาวาว กล่าวขอบคุณซ้ำๆหลายครั้งก่อนจากมา เมื่อก้าวเดินพ้นตัวอาคาร ลมเย็นก็ปะทะผิวหน้า บ่าวชายกุลีกุจอขี้ผ้าคลุมเนื้อหนา ปักลายประณีตลงบนบ่าผู้เป็นนายทันที วันนี้เจ้ากะจังหวะได้ดีมาก อาโต้ยิ้มกว้างเมื่อได้รับคำชม แม้สับสนงุนงงอยู่บ้างว่าไฉนคุณชายของตนต้องลำบากลำบน แสดงละครตบตาผู้อื่น ออกไปข้างนอกพร้อมบิดานั้น ล้วนเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น ตันหลิวเพียงต้องการให้ผู้อื่นปล่อยตนกลับจวน อย่างยินยอมพร้อมใจ วิธีนี้นอกจากจะไม่ถูกเหมาไปว่าเป็นพวกไก่อ่อนแล้ว ยังทำให้มิตรภาพกับเหล่าสหายกินเที่ยว ซึ่งบังเอิญมีบิดาหรือญาติมิตรรับราชการใหญ่โตในราชสำนัก ไม่ต้องสั่นคลอน ทำไมท่านไม่ปฏิเสธไปตรงๆเลยล่ะขอรับ เวลาติดสอยห้อยตามเจ้านายมา อาโต้ชอบแอบมองเหล่าโฉมงามอยู่ก็จริง ทว่ารับใช้และเติบโตมาพร้อมคุณชาย จึงเข้าใจว่าตันหลิวไม่นิยมอะไรเช่นนี้ อาโต้ ตันหลิวถอนหายใจยาว แววตานั้นไม่เหมือนชายหนุ่มอายุ17 ปี ไม่มีใครชอบคำปฏิเสธหรอก อีกอย่างข้าคร้านจะฟังพวกเขาพูดลับหลังว่าข้าหยิ่งยโสหรือถือตัว ทำเช่นนี้น่ะดีแล้ว อาโต้รับคำ เปิดม่านรถม้า ซึ่งคนขับนำมาจอดรอเรียบร้อยให้เจ้านาย ตันหลิวขยับกายเอนหลัง แล้วปิดเปลือกตาลง ความร้อนแรงและฝาดขมคั่งค้างอยู่ในลำคอ ใจกระหวัดหวนคิดถึงเรื่องต่างๆที่ผ่านมา เขาสวมหน้ากากเข้าหาผู้อื่น มีคนเพียงหยิบมือเดียวที่ชายหนุ่มเปิดเผยและคบค้าด้วยความจริงใจ เขาพบว่าตนเองไม่เหมือนใคร ตั้งแต่อายุยังน้อย มักเข้าใจความเป็นไปของโลกและจิตใจของผู้อื่นได้อย่างรวดเร็ว สีหน้า ท่าทาง คำพูด เรื่องเหล่านี้สามารถบ่งชี้อะไรได้หลายอย่าง รู้ตัวอีกที เขาก็กลายเป็นคนที่รู้จักวิธีเข้าหาและใช้ประโยชน์จากผู้อื่นแล้ว ความเจ้าเล่ห์และแผนการมีมากมายขึ้น ตามอายุและประสบการณ์ที่เจ้าตัวได้พบเห็น ตอนเป็นเด็กหนุ่มยังมีความเลือดร้อนอยู่เต็มเปี่ยม ผ่านการชกต่อยมีเรื่องเป็นประจำ แต่เมื่อพบว่าสามารถทำใจให้เยือกเย็นลงได้ ทุกสิ่งทุกอย่างยิ่งง่ายกว่าเดิม คำพูดซึ่งผ่านการไตร่ตรองจะกลายเป็นคมมีดอาบยาพิษ ใช้ทำร้ายผู้ไม่ประสงค์ดี แต่หากแค่นั้นยังไม่พอ จะลงไม้ลงมือภายหลังก็ไม่สาย ช่วงแรกเขายังสนุกกับการกระทำเช่นที่ว่า แต่เวลาผ่านไปความเบื่อหน่ายก็เริ่มมาเยือน ท้ายที่สุดตันหลิวเข้าใจว่าตนเองช่างเป็นบุรุษมากแผนการ เจ้าเล่ห์เพทุบาย ยึดถือตนเองเป็นใหญ่ เอาแต่ใจ และไม่เห็นหัวผู้ใด เมื่อได้ครอบครองอะไร ไม่นานนักก็จะเบื่อแล้วทิ้งขว้าง เขามองว่าตนเองต่างจากเหล่าคุณชาย ซึ่งเป็นสหายกินเที่ยวทั้งหลาย เคยสรุปว่าคนเหล่านั้นไม่เอาไหน แท้จริงเขากลับไม่ได้ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่เลย ที่ต่างคงเป็นพอจะมีหัวคิดอยู่บ้างก็เท่านั้น โลกนี้ช่างน่าเบื่อ มันว่างเปล่า แต่กระทั่งตัวเขาก็ไม่เข้าใจว่าสิ่งใดที่ขาดหายไป ครอบครัวอบอุ่นนั้นมีแล้ว ชื่อเสียงเกียรติยศวงตระกูลยิ่งใหญ่ อีกทั้งทรัพย์สลึงคารพรั่งพร้อม กระนั้นลึกลงไป บางอย่างก็ไม่สามารถถูกถมให้เต็ม ด้วยทั้งหมดที่กล่าวมา สตรีซึ่งได้รู้จักล้วนไม่เข้าใจตัวตนของเขา พวกนางชอบคุณชายจากสกุลเหอเซอร์ลี่ มิได้ชอบตันหลิวที่แสนเอาแต่ใจ บางครั้งบางคราเขาเผลอแสดงตัวตนออกไป พวกนางก็จะว่าเขาหยาบคายและเสแสร้ง ตันหลิวอยากถามเหลือเกินว่าใครบ้างเล่ามิเสแสร้ง พวกนางมิใช่พยายามแสดงด้านดีๆกันสุดฝีมือ เพื่อให้เขาประทับใจหรอกหรือ ล้อรถบดเบียดไปบนพื้นถนน เสียงร้องบอกเวลายามค่ำคืนแว่วมา คุณชายเหอเซอร์ลี่ ปล่อยให้ทุกอย่างที่ได้ยินไกลห่างออกไป อีก1 ปี 10 ปี หรือ 20 ปี ความหว่าเหวเช่นนี้จะหายไปหรือไม่ หากสุดท้ายต้องตกแต่งใครสักคนมาเป็นภรรยา อย่างน้อยก็ขอสตรีที่เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างถึงที่สุดต่อหน้านางไปชั่วชีวิต ขอเพียงเท่านี้จริงๆ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ